สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอดิศรแฟมิลี่นะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับอดิศรนะฮะ หลังจากที่ไปทำภารกิจวันนี้นะครับ ตอนนี้มาถึง บ้านเพชรนพเก้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เจอตัวนี้นะครับ นอนเอ็งเมงอยู่นี่นะฮะ สวัสดีครับ มันโถนะฮะ เป็นไงเป็นไงครับ ทำอะไรอยู่ครับ หืม ทำอะไรอยู่ครับ อืม อยู่บ้านตัวเดียวเหรอ หืมโกกิอยู่ไหม สวัสดีครับพี่เพชร มาแล้วมาแล้ว ลืมกระติกข้าวเห็นกระติกข้าวไหม โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ครับ ลืมกระติกข้าวนะฮะ มาดูมาดูกระติกข้าวอยู่ไหน อืมอืม นะ อยู่ที่ครัวหรือเปล่านะครับ อ่า อยู่ที่ครัวจริงๆพี่ดามสวัสดีครับ มาดูสมาชิกใหม่บ้านนี้ยังอยู่ไหม หรือว่าไป หรือว่าไปกับพี่หนูนาเหรอ โอ้อยู่นี่นะครับ นี่อดิศรลืมกระติกข้าว นี่นะครับ นี่กระติกข้าวลืมไว้นะฮะพี่ๆอ่ะเดี๋ยวไปไว้รถก่อนเดี๋ยวจะลืมอีก <laughs> อ่ามาแล้วนะมาแล้วมาแล้วนะฮะหลังจากเอากระติกข้าวไปเก็บนะครับ ไม่ได้มาหลายวัน เห็นตัวเล็ก อยากขึ้นมามากเลยเมื่อวานก็อยากมา แต่ว่า
บนนี่น้องอยู่บน
แอดนุกกี้ไม่สบายทำให้แอดอดิศรจะเป็นต้องอยู่เฝ้านะครับ ไม่สบายปวดประจำเดือน ก็ได้แต่ดูแต่คลิปพี่ๆเอานะครับ ใช่ ก็เลย ต้องได้อยู่นะครับเมื่อกี้ก็ไปธุระมากับพี่ชิดนะครับ ไป
นี่น้องอยู่นี่
ทำภารกิจ เห็นแต่ เห็นพี่หนูนาพี่นัทไปรับมาจากขนส่ง
ใช่
แล้วก็ไปช้อปปิ้งนะครับ เห็นงองแงงงองแงงบอกว่า
เร็ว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 
อยากออกมามากเลยจากตะกร้า
เร็วเร็ว
โอ้โห เหมือนหมีเลย <laughs> เหมือนตุ๊กตุนเลยพี่
เหมือนตัวตุ่น เห็นไหม ตัวกระตุ่นเลยว่าเรา
โอ้สวัสดีครับนะ
ครับ
ขอมาเล่นหน่อยนะครับ เจ้าของบ้านคนใหม่นะ
เจ้าของบ้านได้เนี่ย
เออเจ้าของบ้านนะเนี่ย ต้องทำความรู้จักกับเจ้าของบ้านนะครับ อ่า
นี
โอ้ย
่
ดีจัง
เหมือนตุ่นเลยนอน
เออ เอ๊ะ
พี่พี่ดิสอนว่ามีหางไหม
นั่นสิกำลังสังเกตอยู่ <laughs> ผมกำลังสังเกตอยู่ว่าหางอยู่ไหน
หางก็มีไหม
มีมีมี นั่น
นั่น
นั่น โอ้โห
ตื่นเต้นตื่นเต้น
เหมือนตุ๊กตุ่นเลยอ่ะ ว้าว นุกเห็นนี่นุกนั้นชอบเลยล่ะ เพราะนุกก็เป็น <laughs> ก็เป็นอ่า คนชอบสุนัขเหมือนกันนะครับพี่เพชร เห็นว่าตัวนี้ก็หลายตังค์เหมือนกันแหละแต่แล้วก็อ่าดูพี่เพชรอยู่พี่เพชรบอกว่า อ่าตั้งชื่อโกกิเพื่อให้ระลึกถึงโมจิ
โมจิ
อ่าผมก็ดูอยู่พี่เพชรโอ้โห ลึกซึ้งมากเลย
นะ
นะฮะ
น้องจะวิ่งเล่นอันนี้เพื่อนเขา
เออ
นี่พี่ส้มพี่ส้ม
โอ้เขามีเขามีของเล่นด้วยเหรอเนี่ย
เขามีของเล่น
โอ้โห
พี่ส้มพี่ส้มเขา
นี่
ปลอดภัยเด้อเพราะรั้วระแนง
ครับ
รั้วรอบขอบชิด
กำลังคิดอยู่ว่าเออมีตัวเมียก็ดีเหมือนกันนะพี่เพราะว่าเวลาเขามีลูกก็จะได้
ใช่ ได้หลาน
ได้หลาน
อุ้มหลาน
อ่า นี่นะครับ อืม
พอมาวันแรกก็ไม่ไม่คุ้นเริ่มแปลกที่แต่พอตอนนี้ก็เริ่มคุ้นกับสถานที่แล้ว
เนาะเอ้ย เขามีที่วิ่งเล่นตรงนี้ดีจังเลย
ใช่แล้วกลางคืนแล้วก็นู่นที่นอนเขาอยู่นู่นเข้าบ้าน
อ๋อ
กลางคืนแล้วก็เปิดประตูทิ้งไว้
ครับพี่ อันนี้เขาเขาเรียกว่ากี่เดือนกี่ปีหรือยังไงพี่
ก็ อันนี้หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนเขาเขาแจ้งวันเกิดน้องไหมพี่ว่าเกิดวันที่เท่าไหร่ เพื่อเพื่อเก็บไว้พอครบปีก็ได้
บอก
happy birthday ไงต้องถามเขาไว้ไง
ใช่ ยังไม่ได้ถามเพื่อน
เออ มันมันเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆที่เราเก็บเราเก็บไว้ก็ดีครับเพราะว่า เวลาครบปีเราก็จะได้รู้ว่าเออเขาเกิดวันที่เท่านี้เดือนนี้นะ
ใช่ ไม่รู้ครบหนึ่งปีแล้วนะ
ใช่นั่นแหละ ตอนพวกผมเอามาแรกๆอ่าสุนัขที่บ้านพวกผมก็จำได้แต่เดือนแต่วันที่เจ้าของเขาจำไม่ได้ก็เลยถามพี่เพชรไว้
อืม ใช่เดี๋ยวจะถามพี่นัทดูก่อนพี่นัทรู้
ถ้า อืม เห็นว่าเป็น เอฟ ซี พี่เพชรนะที่ส่งมาให้นะ อ่าพี่นัทบอกว่าเป็น เอฟ ซี ไทยบ้านนอกอ่าไทยอุดรนะครับไทยอุดร
ตอนนี้ก็
นะครับ
คุณหมอก็บอกหลายหลายบาทอยู่ด้วย
ครับ
เพราะว่า วันนั้นไปให้คุณหมอก็ดูคุณหมอก็อยากจะได้อยู่ สีนี้มันไม่ค่อยมี
อ๋อ ครับ
สีนี้หายาก
อืม สรุปว่าใช้ชื่อโกกิคุงหรือว่าโกกิเฉยๆพี่
โกกิจัง
โกกิจัง
ที่แรกว่าก็จะเอาโกกิคุงนั่นแหละ ภาษาญี่ปุ่นคุงแปลว่าผู้ชาย
อืมคุงแปลว่าผู้ชาย
จังแปลว่าผู้หญิง
อ๋อ
น้องก็เป็นผู้หญิงก็เลยโกกิจัง
อ๋อโก โกกิจัง
ใช่หรือโกกิเฉยๆก็ได้
อ่า โกกิเฉยๆก็ได้นะครับ
ถ้าอยากเป็นญี่ปุ่นก็จัง
เออถาอยากให้หนูน่ารักก็จังใส่นะคะใส่จังนะคะ
เติม้จัง ใช่
<laughs>
กำลัง เมื่อคืนตีหนึ่ง
กำลัง โอ้ยเห็น
ตีหนึ่งตีสอง
ผมดูนะผมละอิจฉาแบบว่าอ่า <laughs> พี่หนูนา อ่าจับน้องแล้วแบบว่า อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะพี่หนูนาน่ะเวลา พี่หนูนาอุ้มนะไม่ร้องเลย <laughs> แต่ว่าพี่นัทนะอ่าพี่หนูนาบอกว่าต้องคุยกับเขาเบาๆอย่าเสียงดังน้องเขายังเด็กอยู่นะครับแล้วก็ก็จริงนะพี่หนูนาเอา
ไม่ลองเด้อไม่ลอง ใช่
อ่าขับรถมาด้วยแล้วก็อุ้มเขามือเดียวเขาก็ไม่งอแงเลยนะครับ
ใช่วันแรกด้วย
ผมก็เลยบอกว่าโอ้พี่หนูนานี่เก่งมากเลยคือรู้ว่า น้องเขา อ่าเลี้ยงเลี้ยงน้องหมาเนี่ยมันต้องแบบว่า
ใช่
คุยกับเขาดีๆแล้วก็แบบว่าคุยเสียงเบาๆนะครับเนาะ ใช่ไหมครับ
อืม
อืมใช่ไหมคะ โอ้โห อ่า อืมมาทำความรู้จักกับน้องนะครับตอนนี้ให้น้องจำเราได้นะ
ใช่
อืม มีซนซนนิดหน่อยวันแรกไม่อยากนอนใช่ไหมแปลกที่ใช่ไหม
ตอนแรกแปดที่ยังไม่กล้าเท่าไหร่
แปลกที่ ผมเห็นขุดที่นอนใหญ่เลยว่าจะนอนตอนไหนห้าทุ่มแล้ว <laughs> เออคอนเสิร์ตก็จบแล้วยังไม่นอน
ยังคอนเสิร์ตยัง
<laughs> อืม โกกีครับ พี่พี่อดิศรนะจำไว้นะครับนะจำไว้กันไว้เด้อ นะจะได้มาเล่นด้วยนะโอ้โห
โอ้โอ้โอ้กึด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 
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมีตังก็จะหาไปเลี้ยงบ้างเหมือนกันยังคิดอยู่ว่า เอ่อถ้าได้ตัวผู้หญิงก็ดีเราเวลาเขามีลูกเราก็จะได้เอาลูกเขาเอ่อเป็นรายได้ได้
อืม
ถ้าเรามีตัวเมียเพราะว่าตอนที่เออมีหลาน
หลาน
นะครับนะสามารถเอาไปขยายพันธุ์ได้นะครับเป็นตัวเมีย
ใช่
เนี่ยเราอาจจะเลี้ยงเลี้ยงแบบนี้เป็นแม่พันธุ์นะครับเห็นน้องนุกบอกอยู่นะครับหลายๆคนเขาเลี้ยง
เขาทำเป็นฟาร์มเด้อ
เป็นฟาร์มจาก
เป็นธุรกิจเลยเด้อ
ใช่จากจากมีตัวเดียวแบบนี้แหละครับจากมีตัวเดียวแบบนี้พอเขามีลูกนะนั่นแหละคือมูลค่าที่เกิดขึ้นนะครับเราไม่ได้เคยคิดไว้แต่วันหนึ่งมันจะเป็นธุรกิจนะครับเล็กๆนะครับ
ใช่ ใช่เป็นอาจจะเป็นฟาร์มต่อยอดได้อีกเนาะ
ใช่นะครับ อันนี้เอ่อ กี่เดือนนะพี่
หนึ่งเดือน
ปีหนึ่ง หนึ่งเดือน โอ้หนึ่งเดือนยังขนาดนี้ นี่ อ่า
ตีหนึ่งตีสองหิวนมนี่จะไม่ได้นอนแล้ว
อืมตอนนี้กินอาหารอ่าเปียกใช่ไหมครับ
อาหารเปียกกับนมนมแพะ
อืมนมแพะโอ้ รอดูพัฒนาการของน้องนะครับว่าน้องจะ ตัวโตแค่ไหนนะครับนี่พี่เพชรเลี้ยงดีอยู่แล้วนะครับ
ใช่
เป็นคนรักสัตว์นะครับ นะฮะ
แต่ทีหลายๆท่านก็บอกโอ้ยระวังเด้อระวัง
อ่า
ปลอดภัยเด้อเพราะว่าเราระแนงเรา
อ๋อ
มิดชิดอยู่ครับ
ใช่ใช่
ไม่สามารถจะออกได้ประตูเราก็มี
ไม่ให้มุดเลยนะ
ใช่
ต้องมีแบบนี้นะครับดีๆเลยนะครับ
ตรงนี้ก็พื้นที่น้องเขาให้วิ่งเล่น
อืม
วิ่งข้างบนก็ได้ข้างล่างก็ได้แล้วแต่
อืม
เพราะว่า ไซส์ประมาณนี้ก็น่าจะพื้นที่แค่นี้ก็น่าจะพอดีอะเนาะ
อุ้ยถือว่ากว้างแล้วพี่
ใช่
ผมเห็นบางที่นะ มีเนี่ยพี่แค่เนี้ยแค่นี้จริงๆเป็น
อืม เป็นโกงให้น้อง
เป็นกรงเล็กๆแบบว่าแค่นี้จริงๆสำหรับพันธุ์เล็กนะครับหรือตะกร้าที่เอาเข้ามานะ
อืม
ผมเห็น อ่าเวลานอนเขาจะเอาใส่ตะกร้าไปเลยแต่ว่าเวลาเอาออกมาเล่นก็คือเนี่ยแหละ
ปล่อยให้วิ่ง
ตามบ้านเราเลยนะครับ
ปล่อยให้วิ่งตามธรรมชาติ
อืม อ่ะขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับอดิศรแฟมิลี่มาแล้วนะจ๊ะสวัสดีครับ
อืม